เหนี่ยวระหว่างหรือค่าแรงยึดเกาะระหว่างโมเลกุลของของเหลวนั่นเองถ้าเป็นค่าความตึงผิวของของเหลวใช่ไหม ยกตัวอย่างของเหลวในที่นี้ถ้าเรายกตัวอย่างเป็นอะไรคะเป็นน้ำ
หนังสือนี่
น้ำเปล่าๆของเราเนี่ยมีสูตรโครงสร้างทางเคมีว่าอะไร H2O
นี่ นี่สักไม่หาย
หมายความว่ายังไง H2O สูตรโครงสร้างนี้เรียนเคมีไหม เรียนไหมเคมี
เนียนค่ะ
เรียน ลืมเลย แสดงว่าอะไรคะออกซิเจนหนึ่งตัวจับกับไฮโดรเจนกี่ตัว สองตัวอันนี้คือหนึ่งโมเลกุลของน้ำถูกไหม แต่น้ำในหนึ่งแก้วหรือหนึ่งแม่น้ำลำคลองหรือหนึ่งถ้วยหนึ่งชามหนึ่งกะละมังเนี่ยมันมีหนึ่งโมเลกุลไหม มีเป็นล้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ในล้านนั้นมันก็จะเป็นหนึ่งออกซิเจนกับอะไรคะ กับสองไฮโดรเจนตลอดถูกไหมใช่หรือไม่ เพราะนั้นมันก็จะยึดเกาะกันแบบเนี้ย หักคอกันไปเรื่อยๆถูกไหมใช่ไหมที่เรียนในเคมีอ่ะ หรือว่าฟิสิกส์สอนไม่ผิดกว่าเคมีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าแรงตึงผิวก็คือ เนี่ย แรงที่ยึดเกาะกันระหว่างโมเลกุลของของเหลวนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าบริเวณผิวหน้าของของเหลวแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆเคยเห็นไหมถ้าอุณหภูมิลดต่ำลงเพราะฉะนั้นถ้าหน้าหนาวเราจะเห็นได้ชัด ที่ชัดสุดก็คือสมมติน้ำสบู่ ถ้าเราปล่อยให้อุณหภูมินึกออกไหมคะถ้าอุณหภูมิปกติถึงเย็นลงเนี่ยเราจะเห็นเหมือนแผ่นฟิล์มบางๆเวลาเราเอามือไปแตะแล้วเหมือนมันแตกออกจากกันเคยเห็นไหม ไม่เคยชีวิตนี้
อืม
วิธีการทดสอบอีกแบบหนึ่งก็คือสมมติว่า เราเห็นแม่น้ำลำคลองแล้วใบไม้มันร่วงพอมันร่วงมาปุ๊บเราเคยสังเกตไหมบางใบทำไมมันจมน้ำบางใบทำไมมันลอยน้ำได้เคยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาใบไม้ที่มันร่วงลงไปในแม่น้ำหรืออะไรอะไรเนี่ย ถ้าใบไหนที่มันเป็นไงคะมันลอยก็แสดงว่าแรงที่มันมากระทำตรงบริเวณพื้นผิวที่เป็นแผ่นฟิล์มบางๆเคลือบบนหน้านั้นน่ะแรงที่มันร่วงลงมามันน้อยกว่าแรงที่เกิดจากพันธะยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนึกออกไหมคะ มันก็เลยไม่ให้ทำให้พันธะนั้นมันขาดออกจากกันมันก็สามารถลอยอยู่บนพื้นผิวน้ำได้ เคยเห็นไหม เคยไหมมีสัตว์บางชนิดวิ่งอยู่บนผิวน้ำได้จิงโจ้น้ำเคยเห็นไหม
เคยค่ะ
แมงมุมน้ำเคยเห็นไหม
เคยค่ะ
มันจะวิ่งบนผิวน้ำอันนี้ไม่รวมกับเกจิอาจารย์นะคะหรือเรือ ต้องบอกแบบนี้นะไม่ใช่อ๋อที่อาจารย์สุเนศพูด ไม่ใช่ไม่รวมนะคะ เกจิอาจารย์หลักวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้อาจจะเกี่ยวกับความหนาแน่นของร่างกายก็ได้ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าของเหลวมีแรงตึงผิวที่เป็นลักษณะแผ่นฟิล์มเคลือบอยู่บนข้างหน้า ซึ่งแรงตึงผิวตัวนี้ก็เกิดจากค่าอะไรคะความแข็งแรงของพันธะยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวแต่ละชนิด ซึ่งของเหลวแต่ละชนิดมันยึดเกาะกันด้วยพันธะโครงสร้างทางเคมีที่ไม่เท่ากันใช่ไหม พันธะทางเคมีมีพันธะอะไรบ้าง
พันธะโคเวเลนต์
อันนั้นแหละที่คุณรู้ในใจแหละไม่ต้องตอบออกมาเดี๋ยวมันจะยากไปวิชาเรา
พันธะโคเวเลนต์
สองเราเคยเห็นไหมตอนเรียนตอนสมัยประถมคุณครูจะให้เราเอาเข็มไปวางไว้บนผิวน้ำ เคยไหมวางแนวขวาง
อืม ไม่
ค่อยๆวางลงไปเข็มมันจะลอยน้ำได้ แต่ถ้าวางในแนวตั้งมันจะจมลงไป อีกลักษณะที่ความสามารถลดลงมาหน่อยก็ใบมีดโกนแผ่นบางๆเอาไปวางบนผิวน้ำมันจะลอยได้ใช่ไหม ใช่ไหมเคยไหมลองกลับไปวางดูนะ
ไม่เคย
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่จมแสดงว่าแรงที่เราวางลงไปนี่มันเป็นไงคะมันมีค่าน้อยกว่าพันธะยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนึกออกไหมคะมันก็เลยเป็นไงคะไม่สามารถเอาชนะแรงตึงผิวได้มันก็สามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้ เน้นย้ำไม่รวมเกจิอาจารย์แล้วก็เรือที่ลอยอยู่บนผิวน้ำอันนั้นเป็นหลักของความหนาแน่นแล้วก็แรงพยุงอีกทีหนึ่งโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาค่าแรงตึงผิวของของเหลวอยู่2ชนิด ซึ่งเรารู้แล้วว่าค่าแรงตึงผิวก็คือความอะไรคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวชนิดนั้นๆซึ่งมีค่าไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโครงสร้างทางโมเลกุลและพันธะที่ยึดเหนี่ยวกันตัวไหนยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะที่มีความแข็งแรงมากกว่าเมื่อคำนวณค่าแรงตึงผิวก็จะมีค่าเป็นไงคะมากกว่าโอเคไหม ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบวิธีการทดสอบแรงตึงผิวหรือหาค่าแรงตึงผิวอาจจะทำได้หลายชนิดยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราเอาของเหลวใส่ในบีกเกอร์ เสร็จแล้วเราเอาห่วงรูปวงแหวนที่มีความหนาเห็นไหมคะอาจจะเป็นห่วงอลูมิเนียม แล้วเราก็เอาเชือกร้อยผ่านไปเกี่ยวกับอะไรคะเครื่องชั่งสปริง เคยเห็นไหมที่มีสเกล แล้วเราก็ดึงสปริงเอาตัวนี้จุ่มลงไปในของเหลวให้ของเหลวท่วมห่วงตัวนี้ เสร็จแล้วเราดึงสปริงจนกว่าอะไรคะวงแหวนตัวนี้มันจะแยกจากของเหลวนึกออกไหมคะ
อืม
ตอนยกขึ้นเนี่ยแรงยึดเกาะระหว่างโมเลกุลของของเหลวมันก็จะรั้งไม่ให้วงแหวนนี้ออกจากมันหลุดออกจากมันนึกออกไหมคะเราก็จะดึงแล้วอ่านค่าที่เครื่องชั่งสปริงนี้ได้เป็นค่าแรงตึงผิวได้เลย กับกรณีที่2ที่เราจะทำการทดลองในวันนี้เราจะใส่ของเหลวเข้าไปในบีกเกอร์ เสร็จแล้วเราจะวัดค่าความสูงของของเหลวนี้ในบีกเกอร์เป็น H1 ของเราเป็น H ใหญ่ในนั้นเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วเราจะใช้หลอดแก้วคาปิลารี เคยเห็นหลอดแก้วคาปิลารีไหมเวลาไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลเขาจะมีหลอดแก้วรูเล็กหรือหลอดแก้วตัวเล็กๆ
อ๋อ
ตัวนี้เรียกหลอดแก้วคาปิลารี เคยเห็นไหม
เคยค่ะ
เจาะเลือดปุ๊บเอาหลอดแก้วจิ้มเลือดจะวิ่งขึ้นไปที่หลอดเลยเคยเห็นไหม
เห็นแล้วรู้สึกตอนเจาะเลือด
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจาะเลือดเลยเจาะแรกเกิดก็จำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เจาะแล้วไม่ชอบ
ตอนโควิดก็ต้องไปตรวจบ้างใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าหลอดแก้วรูเล็กหรือหลอดคาปิลารี คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือเวลาเราใช้หลอดแก้วนี้จุ่มลงไปในของเหลวแรงดันจากแรงตึงผิวของเหลวจะดันให้ของเหลวเป็นไงคะมีระดับสูงกว่าระดับของเหลวภายนอกและปกติถ้าเป็นหลอดแก้วทั่วไประดับน้ำในหลอดมันจะเป็นเส้นตรงถูกไหม
อืม นึกว่าหลอดยาว
อันนี้เป็นหลอดทั่วไป น้ำจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหลอดแก้วคาปิลารีลักษณะน้ำในหลอดจะเป็นลักษณะผิวโค้ง ทิ้งตัวลงตรงกลาง เพราะว่าบริเวณด้านนอกโมเลกุลของของเหลวจะยึดเกาะกับผิวสัมผัสของภาชนะหรือหลอดนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นของเหลวมันจะเป็นไงคะโมเลกุลยึดเกาะกัน มันก็จะรั้งรั้งรั้งบริเวณขอบก็จะยกสูงขึ้นนึกออกไหมคะ ตรงกลางมันไม่มีตัวรั้งมันจะทิ้งตัวลง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมุมตรงนี้ทีต้าตรงนี้เราเรียกว่ามุมสัมผัส เวลาเราวัดระดับน้ำภายในหลอดคาปิลารีเราจะวัดที่ส่วนโค้งตรงนี้ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่ของเหลวภายในหลอดตัวนี้ทิ้งตัวลงตรงกลาง แล้วบริเวณรอบนอกโมเลกุลยึดเกาะกับผิวภาชนะ แล้วเป็นลักษณะผิวโค้งแบบนี้เราเรียกว่ามันเกิดสภาพคาปิล่า จำดีๆนะ สภาพคาปิล่าจะเกิดขึ้นในหลอดแก้วคาปิลารีเท่านั้น แก้วหลอดปกติไม่เกิด โอเคไหมคะ ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรอก มันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยาย ซึ่งจะมีขยายให้ดูแล้ววันนี้ ใหญ่กว่ากล้องอีก โอเคไหม เพราะนั้นวันนี้เราจะใช้หลอดแก้วคาปิลารีตัวนี้จุ่มลงไปในของเหลวเราสองชนิด เราจุ่มหลอดแก้วลงไปให้ผิวด้านล่างสัมผัสกับพื้นไปเลย เสร็จแล้วปรากฏว่าของเหลวตัวนี้มันจะเป็นไงคะ มันจะดันถูกไหมคะ มันก็จะขึ้นไปทำให้ระดับน้ำภายในหลอดแก้วสูงกว่าระดับน้ำภายในภาชนะ เห็นไหมคะ เราวัดระดับน้ำภายในหลอดแก้วให้เป็น S2 ผลต่างระหว่างระดับน้ำภายในภาชนะกับหลอดเนี่ยเราให้มันเป็น H จะเท่ากับ S2 ลบด้วย H1
อืม
เราเรียกระดับความสูงของน้ำภายในหลอดคาปิลารี ซึ่งเมื่อเราได้แล้วของเหลวออกแรงดันตัวนี้ถูกไหมตามหลักกลศาสตร์ของไหลของเรา ดันขึ้นไปเสร็จแล้วเราสามารถหาค่าแรงตึงผิวของของไหลตัวนี้ได้จาก S เท่ากับอะไรคะ dH โล G ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วน 4 เป็นสูตรการหาค่าแรงตึงผิวของของไหลชนิดนั้น ค่าของไหลที่เราใช้เป็นน้ำ ค่าความหนาแน่นของน้ำที่อุณหภูมิปกติจะอยู่ที่
1,000
1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โอเคไหม แต่ถ้าเป็นของไหลชนิดอื่นๆ หรือของเหลวชนิดอื่นๆนักศึกษาสามารถใช้ Google สืบค้นได้เลยนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น G คือค่าแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม อยู่ที่ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
9.81
H นี่คือระดับผลต่างของน้ำในหลอดกับในภาชนะถูกไหมคะ D ก็คือค่าเส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดตรงนี้ มีหน่วยเป็นเมตร โอเคไหม 4 เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้เราหาแรงตึงผิวของของเหลวชนิดนี้ได้ไหม
ได้
ได้ เสร็จแล้วการทดลองวันนี้เปรียบเทียบของเหลว2ชนิดระหว่างน้ำเปล่ากับ
น้ำกับน้ำมัน
น้ำมันพืช กับอะไรคะ
น้ำมันพืช
กับออยล์
ออ
เสร็จแล้วเอาบิ๊กเห็นไหมคะ เราจะบรรจุของเหลว2ชนิดนี้ใส่เบเกอร์2เบเกอร์ แล้วทำการจุ่มหลอดแก้วคาปิลลารีลงไป บีเกอร์หาย เดี๋ยวจะให้หลอดแก้วคาปิลลารีไป3หลอดนะคะ หลอดหนึ่งใช้สำหรับวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง ต้องใช้อะไรวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ ทำไมถึงต้องเรียนเวอร์เนียร์ก่อน เพราะรอบนี้เราจะใช้เวอร์เนียร์แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะใช้
นั่นมันทำ
ของเหลวทั้งสองชนิด น้ำ oil เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ อุปกรณ์เรียกให้มันถูกนะ กรุณาเรียกให้มันถูก ไม่ใช่มึงเรียกว่าอะไรนะ ท่อนไม้ หลอดคาปิลลารี ตัวนี้ห้ามเอาไปจุ่มในของเหลว เพราะว่าใช้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างเดียว โอเคไหม ไม้บรรทัด เราจะวัดความสูงของระดับน้ำในหลอด บีกเกอร์ขนาด 50 ml แว่นขยาย อันดับแรกเราจะทำการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดแก้วคาปิลลารีหนึ่งกลุ่มก็แบ่งงานกันทำซะ อ่านค่าสเกลหลักบวกสเกลเวอร์เนียร์คูณ least count จำได้ไหม หลักก็คือขีดศูนย์ของเวอร์เนียร์ตรงกับขีดไหนของสเกลหลัก ดูด้วยตาเนี้ยไม่น่าจะเกิน2มิล ถ้าวัดมาแล้วมึงเกินมึงต้องสันนิษฐานแล้วว่ามันเกิดจากใคร ไม่ใช่เครื่องมือนะผู้วัด เพราะตาเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม วัดเสร็จบันทึกเป็นอะไรคะ เป็นค่า D เห็นไหม D D ในบันทึกผลการทดลอง เสร็จแล้วเราจะเติมของเหลว2ชนิดเข้าไปในบีกเกอร์ เติมเข้าไปให้มันได้ 40 ml ไม่เป๊ะไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราวัดความสูงอยู่แล้ว มีคนจับผิด ใส่เข้าไปของเหลว2ชนิด เสร็จแล้วดูตารางบันทึกผลการทดลอง เราจะทำยังไง วัดระดับความสูงของบีกเกอร์น้ำในบีกเกอร์2อันนี้ เห็นไหม ดูที่ระดับความสูงอ่านค่า เวลาเราวัดต้องดูว่าสเกลไม้บรรทัดพยายามถ้ามีนักศึกษามาเปลี่ยนได้นะคะ อันเนี้ยมันแลบขึ้นมา1มิลอ่านได้เท่าไหร่ต้องลบ1มิลออกเห็นไหมคะ เพราะตรงเนี้ยมันไม่ได้เริ่มที่1เข้าใจไหม คุณมีไม้บรรทัดที่เริ่ม1มิลก็ใช้วัดได้เลย บันทึกเป็นค่า h1 ใช่ไหม เห็นไหม ของเหลว1ชนิดต้องวัด3ครั้งใช้3คนวัด โอเคไหมเวียนการอ่าน3คนเพื่อความถูกต้องที่สุดของข้อมูล มึงอย่าอ่านคนเดียว3ครั้งนะ เนี่ย เวียนกันมาเลย3คนก็เพราะนั้น H1 เราจะได้3ครั้งถูกไหมแล้วหาค่าเฉลี่ย เสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะเอาหลอดแก้วอันเนี้ย จมลงไปในของเหลวชนิดแรก แยกกันทำก็ได้นะ จุ่มลงไปเราจะเห็นว่าอะไรคะระดับน้ำในหลอดเป็นไงคะมันเริ่มสูงขึ้นเห็นไหม เห็นไหม จุ่มลงไปเราจะเห็นระดับน้ำในหลอดเห็นไหมคะ สูงเสร็จแล้วเราก็มาด้านข้างก็ได้เพื่อเห็นเห็นไหมสูงไหม เสร็จแล้วเราก็วัดระดับน้ำภายในหลอดแก้วรูเล็กบันทึกเป็นอะไรคะ
ทดสอบ
ใช้3คนอ่านอีกเหมือนเดิมอย่าหน้ามั่นอ่านคนเดียว3ครั้งเข้าใจไหม ตัวนี้ก็เป็นไงคะจุ่มลงเหมือนกันโอเคไหมแล้วก็วัดระดับมันแยกอยู่แล้วตารางเราแยกเป็น2ช่องเพราะนั้นครั้งที่1นี้จะเป็นอะไรคะเป็นน้ำครั้งที่2เป็นอะไรคะน้ำมันพืชโอเคไหมคะ เสร็จแล้วการทดลองวัดได้คุณก็มาหาค่า h โดยเอา h2 ลบ h1 h1 h2 นี่เป็นค่าเฉลี่ยนะคะที่เอามาลบกันจำได้ไหมในตาราง เสร็จแล้วก็มาแทนค่าในสูตรเพื่อหาค่าแรงตึงผิวของของเหลวของชนิดนี้ เปรียบเทียบ ว่าตัวไหนมากอย่าลืมว่าถ้าเป็นน้ำความหนาแน่นอยู่ที่ 1,000 ถ้าเป็นน้ำมันพืชนึกออกไหมคะนักศึกษาก็คีย์เข้าไปเลย น้ำมันพืชน่าจะเป็นยังไงคะความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำใช่ไหม ใช่ไหม รู้ได้ไงว่ามันความหนาแน่นน้อยกว่า เราก็เปรียบเทียบง่ายๆเทของเหลว2ชนิดรวมกันมันจะแยกชั้นตัวไหนความหนาแน่นน้อยมันจะลอยอยู่ด้านบนโอเคไหมคะเสร็จแล้วการทดลองที่8ตัวแทนกลุ่มละ1คน